ลองสังเกตดู คนบางคนทำงานเก่ง ขยันมาก มีความสามารถเพียบ แต่ชีวิตการเงินกลับไม่ไปไหนสักที ขณะที่บางคนเหมือนจะไม่ได้เก่งกว่า แต่กลับไต่ระดับฐานะได้เร็วกว่าอย่างน่าประหลาดใจ ความต่างไม่ได้เริ่มต้นที่เงิน แต่มักเริ่มต้นจากสิ่งที่มองไม่เห็น นั่นคือ ความเชื่อ หลายคนอยากรวย แต่กลับถือความเชื่อที่ขัดกับความสำเร็จทางการเงินอย่างสิ้นเชิง และที่น่ากลัวที่สุดคือ พวกเขาไม่รู้ตัวด้วยซ้ำว่าความเชื่อนั้นกำลังฉุดชีวิตไว้ วันนี้เรามาเจาะลึก 4 ความเชื่ออันตราย ที่ทำให้คนไม่รวย และดูว่าวิธีแก้จริงๆ คืออะไร ความเชื่อว่า เงินเป็นของคนเห็นแก่ตัว บางคนโตมาในสิ่งแวดล้อมที่เชื่อว่า คนรวยเท่ากับเห็นแก่ตัว คนมีเงินเท่ากับเอาเปรียบคนอื่น คนที่แสวงหาความมั่งคั่งเท่ากับโลภคำพูดแบบนี้ซึมลึกโดยไม่รู้ตัว และพอเราเติบโตขึ้น ความเชื่อนี้จะทำให้เรามีความรู้สึกว่า ถ้ามีเงินมากไป ฉันคงกลายเป็นคนไม่ดี พอจิตใต้สำนึกไม่อยากเป็นคนไม่ดี ชีวิตก็หาทางดึงตัวเองกลับสู่จุดเดิมเสมอ วิธีแก้ เข้าใจใหม่ให้ชัดเจนว่า เงินไม่ใช่ความเลวร้าย เงินเป็นเพียงกำลังขยาย ถ้าคุณเป็นคนดี คุณก็ยิ่งทำสิ่งดีได้มากขึ้นเมื่อคุณมีเงิน ความเชื่อว่า ฉันไม่เก่งพอที่จะรวย นี่เป็นความเชื่อที่หยุดคนเก่งจำนวนมาก เพราะพวกเขาคิดว่า ความร่ำรวยเป็นเรื่องของพรสวรรค์เท่านั้น ความจริงคือ ความมั่งคั่งเป็นทักษะ ทักษะบริหารเงิน ทักษะหาเงิน ทักษะคิดแบบมีระบบ ซึ่งเรียนรู้ได้ทั้งนั้น คนที่ไม่รวยไม่ใช่เพราะไม่เก่ง แต่เพราะไม่เคยอนุญาตตัวเองให้ลอง วิธีแก้ เริ่มจากทักษะง่ายที่สุด เช่น การเก็บ 10%ของรายได้ การหางานเสริมเล็กๆ การลองขายอะไรสักอย่าง ทำให้ตัวเองได้ชนะเล็กๆ เพื่อเปลี่ยนความเชื่อว่าฉันทำได้ ความเชื่อว่า รอพร้อมก่อนค่อยเริ่ม นี่เป็นความเชื่อที่ทำให้ชีวิตชะงักนิ่งเป็นปีๆ เพราะในความจริง คนเราไม่มีวันพร้อม100%ถ้าคุณรอต้นทุนพร้อม รอเวลาพร้อม รอความมั่นใจเต็ม รออุปกรณ์ครบ คุณจะรอไปทั้งชีวิต คนที่รวยไม่ใช่คนที่เตรียมพร้อมที่สุด แต่เป็นคนที่เริ่มก่อนแล้วค่อยเรียนรู้ระหว่างทาง วิธีแก้ ถามตัวเองว่าอะไรคือสิ่งเล็กที่สุดที่ฉันเริ่มได้วันนี้เลย โดยไม่ต้องรออะไรเพิ่ม แล้วลงมือทันที ความเชื่อว่า รายได้น้อยทำอะไรก็ไม่รวยหรอก นี่คือกำแพงใหญ่ที่สุด เพราะถ้าคุณเชื่อว่ารายได้น้อยคือคำตัดสินสุดท้าย คุณจะไม่กล้าหาทางเพิ่ม ไม่กล้าขยับ ไม่กล้าลงทุน ไม่กล้าพัฒนา แต่ความจริงคือ คนที่รายได้น้อยนี่แหละ ที่ปลดล็อกชีวิตได้เยอะที่สุด เมื่อพวกเขาเริ่มเพิ่มทักษะและหาโอกาสใหม่ๆ คุณไม่จำเป็นต้องเริ่มด้วยรายได้เยอะ คุณต้องเริ่มด้วยโอกาสเพิ่มรายได้ รายได้น้อยไม่ใช่คำสาป มันเป็นแค่จุดเริ่มต้นหนึ่งในหลายจุด วิธีแก้ มุ่งไปที่การเพิ่มทักษะ เช่น ทำงานเสริม เพิ่มความชำนาญ เรียนสิ่งที่สร้างเงินได้จริง เช่น คอนเทนต์ ขายของ งานออนไลน์ งานบริการ เป็นต้น รายได้เท่ากับสิ่งที่คุณสร้างได้ ไม่ใช่สิ่งที่สังคมกำหนดคุณ ความเชื่อที่ผิดทำให้ชีวิตไม่รวย เพราะมันเหมือนหินถ่วงใต้น้ำ คุณว่ายเก่งแค่ไหนก็ขึ้นไม่ได้ แต่ถ้าคุณเริ่มเช็คตัวเอง เริ่มเปลี่ยนความเชื่อทีละข้อ และเริ่มสร้างหลักฐานใหม่ให้ตัวเองว่า คุณทำได้ คุณสร้างได้ เงินไม่ใช่สิ่งน่ากลัว คุณจะพบว่าชีวิตการเงินค่อยๆ เปิดทางให้เดินง่ายขึ้นเรื่อยๆ การรวยไม่ใช่โชคชะตา มันเริ่มจากสิ่งที่มองไม่เห็น และสิ่งนั้นคือ ความเชื่อของคุณเอง เคยสังเกตไหมว่า บางคนไม่ได้ดูเก่งที่สุด ฉลาดที่สุด หรือมีพื้นฐานดีที่สุด แต่กลับสร้างชีวิตที่มั่งคั่งได้เร็วกว่าคนทั่วไปแบบก้าวกระโดด ความลับไม่ใช่โชค ไม่ใช่ต้นทุน ไม่ใช่เส้นสาย แต่เริ่มต้นจากสิ่งเล็กๆ ที่ซ่อนอยู่ในทุกวันของพวกเขา นั่นคือ วิธีคิด วันนี้เราจะเจาะลึก 4 วิธีคิดสำคัญ ที่คนรวยใช้เป็นประจำ จนกลายเป็นนิสัย และทำให้การเงินของเขาดีขึ้นเรื่อยๆ แบบต่อเนื่อง คนรวยคิดแบบต้นทุนผลลัพธ์ ไม่ใช่ราคาความรู้สึก เวลาคนทั่วไปจะซื้ออะไรมักถามว่า ราคาเท่าไหร่ แพงไปไหม จำเป็นไหม แต่คนรวยจะถามอีกแบบ ว่าสิ่งนี้ให้ผลลัพธ์อะไร ถ้าลงทุนไปแล้ว จะทำให้ฉันเก่งขึ้นไหม ทำรายได้เพิ่มไหม ต้นทุน versus ผลลัพธ์ คุ้มไหม ตัวอย่างง่ายๆ หนังสือราคา 300 บาท บางคนคิดว่าแพง แต่คนรวยคิดว่า ถ้าได้หนึ่งไอเดีย ที่เพิ่มรายได้ให้ฉัน 1,000 บาทขึ้นไป มันคุ้มแล้ว นี่คือเหตุผลว่าทำไมคนรวย มักลงทุนกับสมอง กับการเรียนรู้ กับเครื่องมือ กับทักษะ เพราะเขามองผลลัพธ์ระยะยาว ไม่ใช่ความรู้สึกชั่ววูบ
คนรวยคิดว่า ฉันเป็นผู้สร้าง ไม่ใช่ผู้รอคอย คนส่วนใหญ่ใช้ชีวิตแบบรอ รอโอกาส รอให้เงินเดือนขึ้น รอให้เจ้านายเห็นคุณค่า รอให้ใครสักคนมาให้โอกาสดีๆ แต่คนรวยคิดตรงข้าม เขาเชื่อว่า โอกาสถูกสร้าง ไม่ได้ถูกมอบให้ เขาสร้างโอกาสจากสิ่งที่มี จากทักษะที่พัฒนา จากทรัพยากรเล็กๆ จากความตั้งใจเล็กๆ แม้จะเริ่มจากศูนย์ เขาก็สร้างทางเดินเอง และเพราะคิดแบบนี้ ชีวิตเขาจึงไม่หยุดนิ่ง เขากล้าลอง กล้าทำ และกล้าขยับก่อนคนอื่นเสมอ คนรวยคิดแบบระยะยาว แม้ในเรื่องเล็กๆ คนทั่วไปสนใจความสุขวันนี้ คนรวยสนใจผลลัพธ์1 ปี 3 ปี 10 ปีข้างหน้า ทุกการตัดสินใจของเขามักมีคำถามว่า สิ่งนี้จะส่งผลยังไงในระยะยาว เขายอมทำสิ่งที่ยากก่อน ยอมไม่สบายเล็กๆ ในวันนี้ เพื่อความสบายจริงๆ ในอนาคต นั่นคือเหตุผลที่คนรวยเก็บเงินได้ ลงทุนได้ รักษาวินัยการเงินได้ และชนะเวลาจนสร้างความมั่งคั่งได้เรื่อยๆ คนรวยคิดว่า ทักษะสำคัญกว่าเงิน คนทั่วไปคิดว่า ถ้าฉันมีเงินมากขึ้น ฉันจะ แต่คนรวยคิดว่า ถ้าฉันมีทักษะมากขึ้น ฉันจะสร้างเงินเท่าไหร่ก็ได้ เพราะเขาเข้าใจว่า เงินอาจหมด โอกาสอาจหาย แต่ทักษะไม่เคยหายไปไหน และทักษะดีๆ จะสร้างรายได้กลับมาตลอดชีวิต นี่จึงเป็นเหตุผลที่คนรวยยอมเสียเวลาเรียนรู้ ยอมพัฒนาตัวเอง ยอมทดลอง ยอมฝึกซ้ำ เพราะเขารู้ว่าทักษะคือสินทรัพย์ที่โตขึ้นเรื่อยๆ ความมั่งคั่งไม่ใช่ผลลัพธ์ของโชค แต่เป็นผลลัพธ์ของความสม่ำเสมอของวิธีคิด ถ้าคุณอยากรวยขึ้น เริ่มต้นด้วยการเปลี่ยนวิธีคิดเล็กๆ ในชีวิตประจำวัน ดูว่าคุณกำลังคิดแบบคนทั่วไป หรือแบบคนที่เติบโตทางการเงิน เพราะเมื่อคุณคิดต่าง คุณจะทำต่าง และเมื่อคุณทำต่าง ผลลัพธ์จะเปลี่ยนไปอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ มีคำพูดหนึ่งที่หลายคนสงสัยเสมอ ว่าทำไมบางคนทำงานหนักแทบทุกวัน แต่ชีวิตกลับไม่ดีขึ้นเลย ทั้งที่ตั้งใจดีทำงานหนักมีความรับผิดชอบ แต่รายได้ก็เท่าเดิม เหนื่อยเท่าเดิม และชีวิตไม่ขยับไปไหน ความจริงคือ การทำงานหนักอย่างเดียวไม่ได้พาให้รวย เพราะการรวยไม่ได้มาจากแรงกาย แต่มาจากทิศทางที่ถูกต้อง วันนี้เราจะมาคุยกันแบบลึกๆว่าทำไมคนจำนวนมากถึงทำงานหนัก แต่ยังไม่รวยสักที และจะทำยังไงให้ชีวิตไม่ติดอยู่ในวงจรนี้ เพราะพลังงานหมดไปกับงานที่ไม่เพิ่มค่าในระยะยาว งานบางงานถึงจะเหนื่อยแค่ไหน ก็ไม่เพิ่มโอกาสอะไรในอนาคต ไม่เพิ่มทักษะ ไม่เพิ่มมูลค่า ไม่เพิ่มราคาในตัวคุณ และนี่คือปัญหาที่คนจำนวนมากกำลังเจอ พวกเขาทุ่มพลังทั้งหมดไปกับงานที่ทำไปวันๆ แต่ไม่ได้สร้างความสามารถใหม่ที่จะทำให้รายได้เติบโต คนรวยจึงเลือกงานที่ต่อยอดได้ งานที่ถ้าทำไปเรื่อยๆ มันเพิ่มราคาในตัวเขา ความต่างคือ คนทั่วไปทำงานเพื่อให้ถึงสิ้นเดือน คนรวยทำงานเพื่อเพิ่มมูลค่าในระยะยาว เพราะทำงานหนักในระบบที่ไม่เติบโต หลายคนทำงานหนักในระบบที่ไม่มีทางโต องค์กรไม่ขยาย ตำแหน่งไม่มี งานซ้ำเดิม ไม่มีโอกาสเพิ่มรายได้ ไม่มีทักษะใหม่ ต่อให้ทำงานหนักแค่ไหน ผลลัพธ์ก็เท่าเดิม คำถามคือ คุณกำลังทำงานหนักถูกที่หรือเปล่า คนรวยไม่เลือกงานที่เหนื่อยแค่ไหน แต่เลือกงานที่มีเพดานสูง โตได้ เลื่อนขั้นได้ สร้างรายได้เสริมได้ และมีอนาคต เหนื่อยในที่ที่มีทางโต ย่อมคุ้มกว่าเหนื่อยอยู่ที่เดิม เพราะทำงานหนักแต่ไม่เคยหยุดมองเงินว่าไหลไปไหน คนที่เหนื่อยทั้งปี แต่ออมเงินไม่ได้ ไม่ใช่เพราะงานไม่ดีเสมอไป แต่เพราะเขาไม่มีระบบการเงินส่วนตัว ทำงานเพื่อหาเงิน แต่ไม่เคยบริหารเงิน รายได้เพิ่ม แต่รายจ่ายเพิ่มตาม ซื้อเพื่อความเครียด ใช้เพื่อความสุขชั่วคราว จ่ายก่อนออมทีหลัง จนสุดท้ายไม่มีอะไรเหลือเลย คนร่ำรวยไม่ได้เก่งกว่า แค่มีระบบเก็บเงินและลงทุน จนเงินค่อยๆ โตแทนแรงของเขาเอง
เพราะทำงานหนักแต่ไม่สร้างทักษะเพิ่มรายได้ ความจริงที่หลายคนไม่รู้คือ รายได้ส่วนใหญ่ของคนรวยไม่ได้มาจากงานประจำแต่มาจากทักษะที่เขาใช้สร้างเงินหลายทาง เช่น ทักษะขาย ทักษะนำเสนอ ทักษะออนไลน์ ทักษะบริหารเงิน ทักษะการลงทุน ทักษะสร้างคอนเทนต์ ทักษะแก้ปัญหา คนทั่วไปทำงานหนักเพื่อให้รอด แต่คนรวยใช้ทักษะเพื่อให้โต ต่างกันแค่นี้ แต่ผลลัพธ์ต่างกันมาก เพราะทำงานหนักแต่ไม่ยอมเปลี่ยนวิธีคิด นี่เป็นสาเหตุที่ลึกที่สุด เพราะบางคนไม่รวยไม่ใช่เพราะทำผิด แต่เพราะคิดแบบที่พาไปไม่ถึงเงิน เช่น งานต้องเหนื่อยถึงจะได้เงิน ฉันทำได้แค่นี้แหละ คนธรรมดาจะรวยได้ยังไง ทำธุรกิจเสี่ยงเกินไป ฉันไม่มีเวลาเรียนรู้อะไรใหม่ ความคิดแบบนี้ปิดทางรวยไปครึ่งหนึ่งแล้ว คนรวยไม่คิดแบบผู้รอคอย เขาคิดแบบผู้สร้าง และพอคิดแบบนั้น เขาจะหาโอกาสใหม่ๆ อยู่เสมอ
ความลับของคนรวยไม่ใช่ทำงานหนักกว่า แต่คือทำงานหนักให้คุ้มกับอนาคต ทำงานในทิศทางที่โตได้ พัฒนาทักษะที่เพิ่มราคาในตัวเอง จัดระบบเงินให้ทำงานแทน และเปลี่ยนวิธีคิดจากผู้รอคอยเป็นผู้สร้าง เมื่อวิธีคิดเปลี่ยน วิธีทำจะเปลี่ยน และผลลัพธ์จะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป สังเกตไหมว่า บางคนทำงานเงินเดือนพอๆกับเรา แต่กลับมีเงินเก็บเสมอ บางคนรายได้ไม่สูงมาก แต่มีเงินสำรอง บางคนไม่เคยบ่นเรื่องเงินปลายเดือนเหมือนเราเลย ทั้งที่เราก็ทำงานเหมือนกัน รายได้ใกล้เคียงกัน แต่ผลลัพธ์ต่างกันอย่างชัดเจน ความลับไม่ใช่โชค ไม่ใช่วินัยล้วนๆ แต่คือวิธีคิดและระบบที่คนเก็บเงินเก่ง ใช้เป็นประจำ และไม่ค่อยมีใครสังเกต วันนี้เราจะมาเปิดความลับเหล่านั้นทีละข้อ ให้คุณดูว่า อะไรที่ทำให้คนบางคนเก็บเงินได้ทั้งปี แม้รายได้จะไม่ได้สูงมากนัก พวกเขาเก็บก่อนใช้ ไม่ใช่ใช้ก่อนเก็บ นี่เป็นกฎเหล็กอันดับหนึ่งที่เรียบง่าย แต่เปลี่ยนชีวิตคนมันนับไม่ถ้วน เพราะคนส่วนใหญ่ทำตรงกันข้าม ได้เงินมาใช้ก่อน เหลือเท่าไหร่ค่อยเก็บ และแน่นอนว่าไม่เหลือ แต่คนเก็บเงินเก่งทำแบบกลับด้าน ได้เงินมาตัดเก็บทันที ที่เหลือค่อยบริหาร จะเก็บ 5% 10% หรือ 20%ก็ได้ทั้งนั้น เพราะสิ่งสำคัญคือเก็บก่อน วิธีนี้ทำให้การเก็บเงินไม่ต้องพึ่งแรงฮึด แต่กลายเป็นระบบอัตโนมัติของชีวิตแทน พวกเขารู้ค่าเงินทุกบาทที่วิ่งออกจากตัวเอง ไม่ใช่ว่าเขาขยำ แต่เขารู้ว่าเงินของตัวเองกำลังไปที่ไหน เขารู้ว่าค่ากินเฉลี่ยวันละเท่าไหร่ ค่าน้ำค่าไฟอยู่ที่ประมาณกี่บาท รายจ่ายประจำมีอะไรบ้าง รายจ่ายฟุ่มเฟือยคืออะไร พอเขารู้ตัวเลขเหล่านี้ เขาก็รู้ว่าควรลดตรงไหน ควรเพิ่มตรงไหน ควรปรับยังไงให้มีเงินเหลือ ตรงข้ามกับคนส่วนใหญ่ที่มักพูดว่า ไม่รู้เงินหายไปไหนหมด เพราะไม่ได้ตามตัวเลขจริงๆ พวกเขาแยกเงินออกเป็นกองเพื่อคุมตัวเอง คนเก็บเงินเก่งไม่เก็บรวมเป็นก้อนเดียว เพราะรู้ว่าถ้าเก็บรวมจะหยิบมาใช้ได้ง่ายมาก เขาจึงแบ่งเงินออกเป็นกอง เช่น กองใช้จ่ายประจำ กองออม กองลงทุน กองฉุกเฉิน กองความสุข
ความลับคือ พอแบ่งแบบนี้ สมองจะจัดลำดับอัตโนมัติว่าอันไหนห้ามแตะทำให้เงินไม่ไหลปนกันจนหมด นี่คือระบบง่ายๆ แต่ทรงพลังที่สุดระบบหนึ่ง พวกเขามองการเก็บเงินเป็นนิสัย ไม่ใช่ภาระ คนส่วนใหญ่มองการเก็บเงินเป็นความทรมาน ต้องห้ามใจ ต้องอดทน ต้องตัดความสุข แต่คนที่เก็บเงินได้ตลอดปี เขามองต่างออกไป เขามองว่าการเก็บเงินคือการดูแลตัวเองในอนาคต ทุกครั้งที่เก็บเงิน เขารู้สึกว่าได้ปกป้องตัวเอง ได้ให้รางวัลกับอนาคตของตัวเอง เหมือนอาบน้ำแปรงฟันออกกำลังกาย มันคือกิจวัตรไม่ใช่ภาระ เมื่อมุมมองเปลี่ยน นิสัยก็เกิดขึ้นเอง
พวกเขาไม่เน้นประหยัด แต่เน้นจัดการ ความจริงคือ คนเก็บเงินเก่ง ไม่ใช่คนที่ประหยัดทุกอย่าง เขาเลือกใช้เงินกับสิ่งที่สำคัญ และยอมตัดสิ่งที่ไม่จำเป็นจริงๆ เขาไม่ตัดความสุขทั้งหมด แต่เขาแค่จัดลำดับก่อนหลังได้ดี ตรงกันข้ามกับคนที่เก็บเงินไม่เคยสำเร็จ ที่มักพยายามประหยัดแบบสุดขั้ว จนเครียดและสุดท้ายก็กลับไปใช้หนักกว่าเดิม การเก็บเงินไม่ใช่การทรมาน แต่คือการจัดการให้ชีวิตมีทางรอดและทางเติบโต พวกเขาไม่เก็บเงินเฉยๆ แต่ให้เงินทำงานแทน นี่คือความลับที่ลึกซึ้งที่สุด คนเก็บเงินได้ตลอดปี ไม่ได้เก็บเพื่อเก็บ แต่เก็บเพื่อเอาไปงอก เขารู้ว่าเงินที่นอนนิ่ง ๆ จะไม่เปลี่ยนชีวิต แต่เงินที่ลงทุนจะสร้างอนาคตใหม่ได้ ไม่ว่าจะเป็น กองทุน หุ้น อสังหา ทักษะที่ทำเงิน หรือธุรกิจเล็กๆ เขาเอาเงินที่เก็บมาโยนเข้าระบบที่สร้างเงินเพิ่ม นี่คือเหตุผลที่คนบางคนรวยขึ้นทุกปี ทั้งที่รายได้ไม่ได้สูงมาก คนที่เก็บเงินได้ตลอดปี ไม่ได้เก่งกว่า ไม่ได้มีรายได้มากกว่า ไม่ได้มีโชคดีอะไรเป็นพิเศษ แต่เขามี ระบบเก็บเงิน ระบบคิด ระบบใช้เงิน ระบบลงทุน พอมีระบบ มันก็ทำงานแทนวินัย ทำงานแทนแรงฮึด ทำงานแทนความตั้งใจชั่วคราว แล้วมันจะพาคุณไปสู่อนาคตที่มั่นคงขึ้นทุกเดือน ทุกปี ถ้าคุณอยากเริ่มเก็บเงินได้จริง ๆ อย่าเริ่มที่ความตั้งใจ เริ่มที่ระบบ คุณเคยสงสัยไหมว่าทำไมบางคนทำงานหนักมาก รายได้ก็เพิ่มขึ้น แต่เงินในกระเป๋ากลับไม่เคยเหลือจริง ๆ บางครั้งมันไม่ใช่รายได้ไม่พอ แต่เป็นวิธีใช้เงินที่ผิดแบบไม่รู้ตัวต่างหาก ลองเช็คตัวเองจากบทความนี้ดู คุณเข้าข่ายข้อไหนบ้าง ใช้เงินแบบตอบสนองอารมณ์ ไม่ใช่เป้าหมาย หลายคนเครียด ก็ช็อป เหงา ก็สั่งอาหารราคาแพง เบื่อ ก็เสียเงินออนไลน์ ดีใจ ก็ซื้อของฉลอง คุณสังเกตไหม อารมณ์เปลี่ยนแป๊บเดียว แต่เงินที่จ่ายออกไปคือของจริง ถ้าคุณใช้เงินตามความรู้สึกมากกว่าตามแผน ก็เหมือนยกกระป๋องน้ำเจาะรู ไม่ว่ารินใส่เท่าไหร่ มันก็ไหลออกหมดอยู่ดี จ่ายเล็กๆ น้อยๆ แต่ถี่มาก จนรวมแล้วน่าตกใจ ค่าเครื่องดื่ม 60-120 บาท ค่าสั่งอาหารเพราะขี้เกียจทำ 150-300 บาท กดเติมเกมทีละ 20-50 บาท สมัครแอปพลิเคชันหลายตัวที่ไม่ได้ใช้จริง สิ่งเหล่านี้ดูเล็กมาก แต่ถ้าเกิดทุกวัน เดือนหนึ่ง คุณอาจเสียไปหลายพันหรือหลายหมื่นแบบไม่รู้ตัว ปัญหาไม่ใช่ราคาแพง แต่เป็นความถี่ที่สะสมจนกลายเป็นเงินจำนวนหนัก จ่ายก่อน เหลือค่อยเก็บ ไม่มีวันรวย นี่เป็นพฤติกรรมพื้นฐานที่ทำให้คนจำนวนมากติดกับดักเดิมๆ เดี๋ยวเหลือค่อยเก็บ แปลว่าไม่ได้เก็บเลย เพราะมนุษย์ใช้อารมณ์ในการใช้จ่ายเสมอ คนรวยเขาทำตรงข้าม เก็บก่อน เหลือค่อยใช้ บางคนเก็บ 10-20%แบบอัตโนมัติทุกเดือน พอเวลาผ่านไป 3-5 ปี กลายเป็นเงินก้อนใหญ่แบบไม่น่าเชื่อ จ่ายให้ความสะดวกมากเกินไป Delivery ทุกมื้อ จ่ายค่าส่งแพงกว่าค่าอาหาร ซื้อของด่วนเพราะขี้เกียจหา จ้างเพื่อหลีกเลี่ยงงานง่ายๆ ที่ทำเองได้ ความสะดวกไม่ผิด แต่ถ้าใช้มากเกินเหตุ มันจะกลายเป็นเครื่องดูดเงินเงียบๆ ลองลดลงแค่ 20-30%คุณจะเห็นทันทีว่าเงินเหลือเพิ่มขึ้นเยอะมาก ไม่มีงบ ไม่มีแผน ทุกอย่างจ่ายตามใจ หลายคนใช้เงินเหมือนมีเงินไม่จำกัด รู้ตัวอีกทีคือ ไม่มีเงินออม ไม่มีเงินสำรอง ไม่มีเงินต่อยอด สุดท้ายต้องเอาเงินอนาคต คือบัตรเครดิต มาใช้ในปัจจุบัน การไม่กำหนดงบประมาณ คือการเปิดประตูให้เงินไหลออกได้ทุกทิศทาง ไม่ต้องทำบัญชีละเอียด แค่แบ่งออกเป็น 4 ช่องง่ายๆก็พอ เช่น รายจ่ายในชีวิตประจำวัน รายจ่ายยืดหยุ่น รายจ่ายเพื่ออนาคต รายจ่ายเฮฮาหรืออยากได้ คุณจะคุมเงินได้ดีขึ้นแบบเห็นผลทันที จ่ายเพื่อโชว์ มากกว่าเติบโต ซื้อของเพื่อให้คนอื่นชื่นชม ซื้อแบรนด์แพงทั้งที่ไม่จำเป็น ซื้อของตามเทรนด์เพราะกลัวตกกระแส แต่ไม่เคยจ่ายเงินให้ความรู้ ทักษะ หรือโอกาส คนที่รวยขึ้นเรื่อยๆ เขามีลำดับง่ายๆ ลงทุนในตัวเองก่อน ค่อยลงทุนเพื่อสร้างรายได้ สุดท้ายค่อยซื้อของที่อยากได้ แต่คนที่ยังไม่รวย มักกลับลำดับเป็น อยากได้ก่อน ใช้ก่อน ไม่มีเงินลงทุน ไม่มีวันรวยขึ้น จ่ายเพื่อปิดหลุม ไม่ใช่สร้างสะพาน บางคนมีหนี้ ก็จ่ายขั้นต่ำ ค่าใช้จ่ายเยอะ ก็ยืมเงิน เงินไม่พอ ก็รูดบัตรต่อ มันเหมือนขุดหลุมลึกขึ้นเรื่อยๆ แต่ไม่เคยสร้างสะพานให้ข้ามพ้นไป ถ้าคุณใช้เงินแค่เพื่อแก้ปัญหาระยะสั้น อนาคตจะไม่มีวันเปลี่ยน ลองเริ่มจากอย่างน้อยข้อเดียวเช่น หยุดใช้บัตรเครดิตชั่วคราว โฟกัสโปะหนี้ก้อนเล็กก่อน บันทึกค่าใช้จ่าย 7 วัน เพื่อรู้ว่าเงินหายไปตรงไหน คุณจะเริ่มเห็นหลุมตื้นขึ้นทันที คุณจนเพราะรายได้ไม่พอจริงหรือเพราะคุณกำลังใช้เงินผิดวิธีโดยไม่รู้ตัว ถ้าคุณแก้พฤติกรรมการใช้เงินได้ ต่อให้รายได้เท่าเดิม คุณก็รวยขึ้นได้แบบจริงจัง